สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน 4289 Channel ค่ะ กลับมาพบกับพี่น้องคือเก่ามื้อนี้สิพาไปตามต่อเลขของ @บิวพารวยค่ะ เพิ่นมีเลขเด็ดๆงวดนี้ให้ แบ่งปันแหน่บ่น้อ ก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกหลานแหน่เด้อ ถ้าพ่อแม่พี่น้องคนใดมีตัวเด็ดตัวดี ก็ไลน์มาบอกลูกหลาน 4289 ได้ค่ะ เพื่อเป็นสะพานบุญได้แบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่ง เลขจาก @บิวพารวยกันเลยค่ะ รับแล้วติดแล้วค่ะ มีเลขแบ่งปันมาเนาะ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ @บิวพารวย <laughs> ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
4289 Channel ค่ะ
ครับผม
โทรมาขอโชคขอลาภค่ะ
ได้ครับ
<laughs> งวดที่แล้วเป็นยังไงบ้างเนาะ
หมดแล้วก็ เก็บกันดัง
<laughs> ตามระเบียบพัก
เปล่าผมไม่ชอบหนึ่งไงผมชอบศูนย์
ค่ะ ค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรงวดนี้เอาใหม่ ขอแบบ
งั้น
จัด เน้นๆเลยนะคะงวดนี้
งั้น ผมปล่อยตัวเด่นให้ก่อนแล้วกันนะพี่
ค่ะค่ะได้ค่ะ
เด่น3 4 5
อ๋อ พร้อม พร้อมให้จดเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
ค่ะค่ะ
อันนี้นะอันนี้เด่นบนนะพี่
เด่นบนนะคะ
3 4 5หลักสิบ 6 กับ 7
หลักสิบ
6 กับ 7
6 กับ 7 นะคะ
ครับหลักหน่วย 9012
หลักหน่วย
ครับ
9
9012
0 1 2 ค่ะ
ครับ ถ้าจับคู่ โต๊ะสองตัวก็ได้36 37
แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะจับคู่นะคะ
ครับผม
จับคู่
36
36ค่ะ
37
37ค่ะ
46
ประมาณกี่หางคะแอด
6ชุดครับ
แล้วก็46นะคะแอดบิว
ครับผม
ค่ะ
46 47
47ค่ะ
56
56ค่ะ
56 57
57ค่ะ
ครับถ้าเป็นชุด3ตัวที่ผมชอบใช่ไหม
ค่ะ
มี479
3ตัว 3ตัวมีกี่หางคะแอดบิว
ประมาณ4ชุดครับพี่
ค่ะ
ก็มี4 479
4 7 9ค่ะ
แล้วก็379
3 7 9ค่ะ
579
5 7 9ค่ะ
แล้วก็370
3 7 0
ครับ
โอ้ว้าว
ชุดเน้นก็มี ตัวเน้นก็มี370กับ379
379กับ370นะคะ
ครับ
เน้นๆเลย379 370ค่ะ
วิ่งตัวเดียว7
วิ่ง7ค่ะ
ครับบน
วิ่งบน7นะคะ
ครับ2ตัวล่าง
2ตัวล่าง
ครับ มี4มี94
94ค่ะ
05
05กี่หางคะแอดบิว
1 2 2 6ชุดครับ
ค่ะ
9
94 05
94 05
ค่ะ
14
14ค่ะ
32
32
69
69ค่ะ
78
78ค่ะ โอ้โห สวยสวย
ตัวเน้น 32
ค่ะ เน้น32
78
78ค่ะ
กัน94
กัน94นะคะ กัน โอ้โห แอดบิวเน้นๆให้เลย วันนี้มั่นใจไหมคะแอดบิว
อะไรนะครับ
วันนี้มั่นใจไหมคะ คิดว่า
น่าจะมั่นใจนะ
ค่ะ
ถ้า เลขตัวเลข32มาเยอะที่ผมคิดไว้นะน่าจะไม่น่าจะหลุดนะครับ32มาจากวงใน
ค่ะค่ะ โอ้ วงในเลยเหรอคะ
ใช่ตัวนี้เลขมาจากวงใน
ค่ะ โอ้ สุดยอดเลย แอดบิวแบ่งปันเนาะ
ครับ แต่ที่ให้เน้นก็คือเน้น วิ่งล่าง2
วิ่งล่าง2
ตัว94กับ49นี่ให้สมาชิกกันออมสินเลยนะพี่
ค่ะค่ะ ต้องกลับด้วยใช่ไหมคะแอดบิว
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
ตัว49 94เพราะว่าหวยมันดังดังมากจน
ค่ะ
ผมคิดว่าน่าจะไปออมสินไม่งั้นถ้าธ.ก.ส.ที่94 49ตัวเนี้ย
ค่ะ ตอนนี้นะคะแอดบิว
ใช่ครับ
อ๋อ โอเคค่ะ ขอบพระคุณแอดบิวที่แบ่งปันเนาะ
ครับผม
ขอให้ พ่อแม่พี่น้องถูกหวยร่ำรวยไปด้วยกัน
ครับผม
<laughs> แอดบิวก็มีน้ำใจแบ่งปันเนาะ
ครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ เพิ่นแบ่งปันให้แล้วเด้อพี่น้อง แอดบิวพารวยค่ะ ขอให้พี่น้องถูกหวยร่ำรวยไปนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ